สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมนะครับยาย่าพลกับช่อง Y&P ชวนชมแนววินเทจครับครับผม อ่าวันนี้ก่อนที่จะไปดูคลิปหลักผมนะขออนุญาตขาย อของนิดนึงนะครับ อ่าพอดีตอนนี้ทางช่องเรานะครับยังขาดกระถาง หกนิ้วอยู่ครับเพื่อที่จะนำไปเปลี่ยนก้าไม้เอามาแจกกับเพื่อนๆสมาชิกนะครับอ่าวันนี้ผมก็จะนำอ่า ต้นไม้นะฮะลูกไม้ที่ผมเพาะไว้เพาะเลี้ยงไว้นะฮะเอานำมาจัดจำหน่ายกับให้กับเพื่อนๆครับชุดนี้จะเป็นมงกุฎราชันนะฮะ อ่าทั้งสี่ต้นนะครับ แต่ชุดนี้ผมไม้ผมหมดแล้วผมจะไม่เหลือนะครับ ผมก็จะเอานำเอามาจัดจำหน่ายอยู่สามต้นแต่ผมจะให้เพื่อนๆสมาชิกเลือกเลยว่าจะเอาต้นไหนนะฮะว่าผมจะเขียนไว้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่นะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวทีละต้นแล้วกัน ก็ครับต้นแรก ก็จะเป็นมงกุฎราชันนะครับอันนี้อยู่ในกระถางกระป๋องสิบนิ้วนะครับต้นเบอร์หนึ่งนะฮะ นี่นะครับ อ่ะเพื่อนๆลองดูฟอร์มนะฮะ รากธรรมชาตินะครับ รากธรรมชาติแต่ผมได้อ่าทำการเบนรากเบนรากแล้วปลูกสี่ห้าองศาไว้นะฮะต้นนี้นะฮะก็ ต้นนี้ผมขออ่าจำหน่ายอยู่ที่ สองร้อย ห้าสิบบาทรวมส่ง อ่ารวมส่ง EMS ให้นะครับนะฮะก็ อันนี้จะเป็นต้นที่หนึ่งนะครับ อ่าตำแหน่งกิ่งครบนะครับ ถามว่าทำไมขายแพงใช่ไหมมัน ขายถ้าถามว่าแพงไหมมันก็ ไม้มันก็ ค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับเพื่อนๆดูนะครับมันไม่ใช่ต้นเล็กนะอ่ะดูมือผมกำนะฮะเท่ากับกระป๋องเบอร์ดี้ถ้าไม้ไซส์นี้ฟอร์มนี้เพื่อนๆสมาชิกลองไปดูในกลุ่มซื้อขายชวนชมก่อนก็ได้ครับว่าเขาขายอยู่เท่าไหร่นะฮะ อย่างที่เขาตัดนะแบบที่แบบตัดรากตะขาบนะครับยังยังไม่ได้รากครับอันนี้ราก step สองแล้วนะฮะ คือยกขึ้นยกเนี่ยพอผมถอนให้ไปเนี่ย เพื่อนๆสามารถเอาไปเอาไปจัดปลูกในกระถางที่ใหญ่กว่านี้ได้นะฮะอันนี้ไม้ผมเพิ่งลงปลูกได้ประมาณเดือนกว่าๆนะฮะ ประมาณเดือนหนึ่งเดือนนะฮะก็ แต่จริงๆมันยังไม่ถึงกำหนดที่จะเอามาขายแล้วครับเพราะว่าแต่ตอนนี้ ต้องการเงินไปเปลี่ยนก้าไม้นะฮะไปซื้อกระถางนะครับแต่ดินนะผมมีแล้ว เมื่อครั้งที่แล้วที่ผมเอาเมล็ดมาขายก็มีเพื่อนสมาชิกติดต่อเข้าไปซื้อ ยี่สิบเมล็ดนะครับยี่สิบเมล็ดก็เป็นเงินร้อยกว่าบาท หากค่าจัดส่งแล้วผมก็จะเหลืออยู่หนึ่งร้อยบาทมันก็ยังไม่พอนะฮะ เพราะว่ากระถางก็ใบละห้าบาทนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยววันนี้นะฮะผมเอามาอันนี้เป็นต้นที่หนึ่งนะครับผ่านไปนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นต้นที่สองนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นรากตะขาบนะครับทั้งสี่สี่อ่าทั้งสี่ด้านนะฮะจะมีสี่เส้นนะฮะก็อ่าในเส้นเส้นนี้เส้น ก็จะอยู่ตรงกันครับแต่เส้นนี้คือต้องไปเล่นอีกชั้นหนึ่งนะฮะแล้วก็ไม้ผมมีการคัดตำแหน่งกิ่งมาให้แล้วนะครับ ก็ลองดูฟอร์มครับอ่าต้นนี้ก็ อ่าอยู่ในราคาสองร้อยห้าสิบบาทเท่ากันนะครับเพราะว่าไม้มันอยู่ในอ่ากระป๋องเก้านิ้วนะฮะ อ่าสิบนิ้วไม้อยู่ในกระป๋องสิบนิ้วนะครับ อ่าเพื่อนๆลองไปดูก่อนได้ครับว่ากระป๋องสิบนิ้วเพื่อนสมาชิกท่านอื่นเขาขายจำหน่ายกันอยู่เท่าไหร่ดีกว่าครับ อันนี้จะเป็นตระกูลไทโซโคนะครับมงกุฎราชันนะฮะ อ่าแล้วก็ต้นที่สามนะครับ อ่าต้นที่สามอยู่ในกระป๋องเก้านิ้วนะครับต้นนี้ก็อ่าจะเล็กเล็กลงมาหน่อยนะฮะแต่ก็จะเป็นต้นนี้จะเป็นอ่ารากกึ่งธรรมชาตินะครับตัดรากแก้วผมก็จะเบนรากไว้ จัดรากไว้แบบแบบนี้นะฮะ จัดเป็นสี่สิบห้าองศานะครับต้นนี้จะเป็นไม้ทรงจรวดหรือทรงฉัตรนะฮะผมก็คัดตำแหน่งกิ่งไว้ให้บ้างแล้วนะครับต้นที่สาม อ่าต้นนี้จะเล็กกว่าสองต้นนี้หน่อยผมอ่า ขายอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทแล้วกันนะครับรวมส่งให้ครับ อ่าครับ อ่าอันนี้ก็ผ่านไปนะฮะ อ่าเอาอย่างนี้ดีกว่าครับ คู่นี้นะฮะ มันอ่าต้นนี้มันเล็กหน่อยมันอยู่กระป๋องเบอร์แปดนะครับต้นนี้เป็นเป็นตัดรากตะขาบนะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนเดี๋ยวจะขายคู่เลย อ่านี้นะครับ จะเป็นรากตะขาบรอบต้นนะฮะแบบนี้นะฮะ ตอนนี้ผมตัดรากตะขาบแล้วคัดไว้ให้แล้วนะฮะ อ่าไม้เป็นฟอร์มกิ่งฉัตรนะฮะมีการคัดตำแหน่งกิ่งแต่แผลหายดีแล้วนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นแบบ แผลที่เขามีการเน่าแต่หายดีแล้วนะครับนี่ครับ อ่าครับ อ่ะคู่นี้นะครับผมขายอยู่สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งให้แล้วกัน ครับ ก็เป็นมงกุฎราชันนะครับเบอร์เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะฮะแล้วก็ทัก ข้อความ inbox ผมไปนะครับเพราะ inbox ทัก inbox ในเพจ Facebook ผมไปนะครับแล้วผมจะขึ้นหน้าหน้าเพจไว้ให้นะฮะอ่า เบอร์สามกับสี่นี่ผมจำหน่ายอยู่ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรวมจัดส่งให้นะฮะ แบบเนี้ยเพื่อนๆก็ถ้าไปซื้อเขานะครับมันก็ต้องประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทแล้วต่อหนึ่งต้นรวมรวมจัดส่งนะฮะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวย้ำอีกทีต้นนี้ก็ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับเบอร์สองนะฮะ ชอบต้นไหนก็ อ่าแคป capture หน้าจอมาฮะนะฮะ แคปแล้วก็ลงไปนะครับหรือว่าบอกเบอร์ก็ได้ครับอันนี้เบอร์หนึ่งนะฮะ สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับ โอเคครับแล้วก็อ่ะ เมล็ดพันธุ์นะครับ เมล็ดพันธุ์ผมก็จะมีทั้งหมดสามตัวนะฮะ ก็จะมีที่จำหน่ายได้นะฮะตอนนี้หลักๆเลยก็จะมี อ่าราชินีผสมบ้านนานะครับ แบบเนี้ยผมจำหน่ายอยู่เมล็ดละห้าบาทนะครับห้าสิบเมล็ดผมส่งฟรีถ้าเพื่อนๆสมาชิกสั่งไม่ถึงผมขอบวกค่าจัดส่งสามสิบบาทแล้วกันนะฮะแต่ถ้าขายอยู่อ่าหน้าเพจหรือในกลุ่มเนี่ย ผมจะบวกค่าส่งอยู่สี่สิบบาทหกสิบบาทครับแล้วแต่นะฮะแต่อันนี้ผมจัดโปรโมชั่นให้ครับก็ ห้าสิบเมล็ดส่งฟรีนะครับเมล็ดละห้าบาทนะฮะ เป็นเมล็ดที่คัดแล้วทั้งหมดนะครับ อ่า ชุดนี้จะเป็นราชินีผสมบ้านนานะครับชุดที่หนึ่งนะฮะผมจะมีทั้งหมดเจ็ดชุดนะครับ แล้วก็ อ่าสายพันธุ์ที่สองจะเป็นชฎาเพชรนะฮะ ก็ราคาแบบเดียวกันเลยนะฮะ อ่ามีอันนี้จะมีทั้งหมดสี่ชุดนะฮะ ที่ผมจะสามารถจำหน่ายได้นะฮะแล้วก็ สายพันธุ์บางค้านะครับผมจะมีทั้งหมดสามสิบชุดนะฮะก็จัดชุดไว้ อ่าห้าสิบเมล็ดหรือเพื่อนๆจะเอานำมาคะสายพันธุ์กันก็ได้นะฮะ ให้ถึงห้าสิบเมล็ดผมจะได้จัดส่งให้เพื่อนๆได้ฟรีนะฮะแต่แต่ถ้าไม่ถึงจะเอาอย่างอย่างละสิบเมล็ดเป็นสามสิบเมล็ดก็อ่าบวกค่าจัดส่งสามสิบบาทแล้วกันนะฮะ ก็ ครับผม ก็จบไปครับก็ ฝากเพื่อนๆช่วยอุดหนุนหน่อยครับผมจะได้หาเงินมาเปลี่ยนก้าไม้โอ้โหร้อนมากเลยวันนี้ เอาเงินมาซื้อกระป๋องดินนะครับเปลี่ยนก้าไม้ซื้อปุ๋ยเพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่มีทุนนะฮะ ไม่งั้นก็อาจจะต้องปล่อยอีกนานกว่าอ่าอาจจะต้องรอประมาณถึงสิ้นเดือนครับกว่าเงินผมจะได้นะฮะกว่าเงินเดือนผมจะออกครับก็ประมาณสิ้นเดือนนี้ถึงจะได้เปลี่ยนนะครับ ครับก็เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันต่อไปครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูพวก วิธีการ ว่าเลือกดูดูดอกนะฮะว่าแบบไหนที่เขาเรียกว่าดอกดกแบบไหนที่เรียกว่าดอกปกตินะครับครับผมเดี๋ยวผมพาไปรับชมครับครับไปครับ อ่าครับผมอ่าต้นแรกนะครับก็จะเป็น แบบนี้นะฮะ แบบนี้ อ่าเพื่อนๆสมาชิกบางท่านอาจจะบอกว่ามันดกนะฮะแต่จริงๆอันนี้คือดอกปกตินะฮะ มันแค่ออกหลายกิ่งนะครับมันก็เลยดูเหมือนดกนะฮะ นี่นะครับอันนี้จะเป็นแบบปกตินะครับถ้าดูกว้างๆมันจะเหมือนเหมือนว่าดอกมันเยอะเพราะว่าไม้มันออกดอกทุกกิ่งนะฮะ อ่านี่ครับช่อดอกครับประมาณนี้ อันนี้คือช่อดอกเขาครับที่มีอยู่นะฮะนี่ แบบนี้แบบนี้ผมบอกว่าปกตินะฮะแบบนี้นะฮะ นี่ครับ ก็คือปกตินะฮะ อ่า แล้วก็ไปครับแต่ว่าพาไปดูต่อไปครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือปกตินะครับ อันนี้ไม้ยังดอกยังไม่บานนะครับ มันก็จะประมาณลักษณะประมาณแบบนี้นะฮะ แบบนี้คือปกตินะฮะ นี่ครับแบบนี้ก็คือแบบที่ปกติจะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะติด ตั้งแต่หนึ่งดอกขึ้นไปจนถึงสามดอกถึงห้าดอกก็คือแบบปกตินะฮะ เนี่ยครับแบบนี้ก็คือปกติครับ แต่แค่เขาออกทุกกิ่งทุก ทุกกิ่งไงฮะมันเลยดูเหมือนดกนะครับ เนี่ยครับ แบบนี้ก็คือปกตินะครับ อ่าแล้วผมจะให้ดูต้นนี้นะฮะต้นนี้ดอกดกนะครับ แต่เพื่อนเอ๊ะเห็นทำไมเห็นมันมีแค่ดอกเดียวเดี๋ยวผมให้ดูช่อดอกนะครับ อ่าเพื่อนเพื่อนเห็นอะไรไหมครับว่ามันมีกี่ดอกครับลองนับที่หนึ่งช่อนะฮะ อันนี้มีเกินสิบนะครับแบบนี้ดกครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับมันก็ถ้าไม้ดอกดกก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับออกเป็นช่อ ยิแบบนี้เลยนะฮะ แต่อันนี้คือไม้เขายังยังเล็กๆอยู่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอ่าต้นดอกดกๆที่มันดอกบานๆแล้วนะครับว่าเป็นยังไงครับเดี๋ยวไปดูครับ อ่าครับอันนี้ดูไกลๆก่อนนะครับอันนี้อันนี้ต้นนี้ดอกดกนะครับ อันนี้จะเป็นอ่าสายพันธุ์ อ่าตระกูลไทโซโคนะครับชื่อที่เขาเรียกกันก็คือพลอยไพลินนะฮะไปครับ นามที่เรียกขานก็คือพลอยไพลินเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ อ่านี่นะฮะ เห็นไหมครับ แล้วเขาจะบานทุกทุก ทุกดอกนะครับ เนี่ยฮะ แบบนี้ก็ถือว่าได้ในระดับหนึ่งนะครับก็ประมาณห้าดอกขึ้นไปนะครับ บางช่อเขาก็จะมีเนี่ยแบบนี้อย่างช่อแบบนี้จะมีเป็นเกินห้าดอกนะครับ นี่ครับ มันจะ อ่านะครับนี่ครับแบบนี้นะฮะ เนี่ยครับแบบนี้เขาเรียกว่าดกนะครับเพื่อนๆสมาชิกดูไว้นะฮะ ถ้าอย่างสมมุติ ไม้ที่กิ่งเขาน้อย แล้ว เขาออกออกเนี่ยถ้าออกช่ออย่างนี้มานะฮะก็ถือว่าดกนะครับ แต่ถ้าไม้กิ่งเยอะๆเวลาเขาออกดอกเขาออกทุกกิ่งครับมันก็เลยดูเป็นพุ่มดูเหมือนไม้ดอกดกนะครับเนี่ยเหมือนต้นมงกุฎทองผมนะฮะถ้าผมจะ ขึ้นรูปให้ดูตอนที่เขาติดดอกตอนที่ ตอนที่เขาออกดอกทั้งต้นนะครับนี่ครับอันนี้เป็นมงกุฎทอง ต้นนี้ดอกไม่ดกนะครับอันนี้เป็นปกติเขา อ่าก็จะออกกิ่งหนึ่งก็จะออก อ่าหนึ่งดอกสองดอกแล้วแต่ครับ อ่าแล้วก็ ถ้าเป็นราชินีพันดอกเขาก็จะประมาณนี้ครับอันนี้คือปกติของเขานะฮะเดี๋ยวผมให้ดูช่อดอกเขานะฮะ นี่ครับ อ่าเนี่ยครับราชินีพันดอกก็จะประมาณแบบนี้ครับ ดอกก็ประมาณสามดอกสี่ดอกครับแล้วแต่แต่เวลาเขาออก ออกทุกๆกิ่งออกหลายๆกิ่งนะครับมันก็จะดูเหมือนดกนะครับเนี่ยครับ ถ้าดกจะมีถ้าของผมดกจะมีอยู่แค่สองต้นนะฮะก็จะเป็น อ่าต้นชฎาเพชรนะครับ ชฎาเพชรคือต้นโปรไฟล์หน้าปกรูปหน้าปกผมนะครับคือต้นนี้ครับเดี๋ยวให้ดูนะฮะ ต้นนี้ครับ คือสายพันธุ์ชฎาเพชรนะฮะแล้วที่ผมมีเมล็ด เมล็ดจัดจำหน่ายที่เอาเมล็ดมาจัดจำหน่ายคือ อ่าเมล็ดคือแม่ของต้นนี้อีกทีนะฮะ ต้นแม่ของต้นนี้อีกทีนะฮะเมล็ดที่ผมนำมาจัดจำหน่ายนะฮะ แล้วก็จะมีต้นพลอยไพลินนะครับเดี๋ยว ไปให้ดูต้นพลอยไพลินนะครับ นี่ครับอันนี้คือพลอยไพลินนะครับ ก็ เพื่อนๆก็ลองดูนะฮะ ว่าดก ดกอย่างนี้นะฮะเขาเรียกว่าดกนะครับแบบนี้นะครับแบบนี้นะฮะ แบบนี้นะฮะเรียกว่าดกนะครับ ถ้าไอ้ดอกสองดอกสามดอกต่อหนึ่งกิ่งอย่างนั้นเขาเรียกว่าปกตินะครับ ครับผมเดี๋ยว ไปปิดคลิปกันดีกว่าครับ ก็ครับผมท้ายคลิปนี้ก็ เดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันดีกว่าครับก็ตอนนี้ฝนจะตกนะฮะก็ วันนี้ก็ตั้งแต่เช้ามาก็ ดูแลต้นไม้นะฮะรดน้ำแต่ตอนนี้ไม่ได้รดแล้วครับเพราะว่ารดตั้งแต่เช้าแล้ว เย็นมาก็จะจะไม่รดแล้วเพราะว่า อากาศเหมือนฝนจะตกนะฮะตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงกว่าๆนะครับ อ่ะครับเดี๋ยวผมมาสรุปให้ว่า ไม้ดอกดกนะฮะก็ ช่อดอกนะครับที่เขาที่เขาจะติดต่อหนึ่งช่อนะครับมันต้องมีเกินห้าดอกขึ้นไปนะฮะ อ่าตั้งอ่าตั้งแต่ห้าดอกขึ้นไปนะฮะแล้วก็อย่างดอกที่ลดหลั่นลงมาได้อย่างสมมติเพราะว่าอย่างอย่างบางกิ่งเนี่ยบางกิ่งเขาอาจจะไม่สมบูรณ์มันอาจจะมีดอกที่หลุดร่วงไปเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ดอกนะฮะ แต่ทั้งต้นน่ะช่อดอกเขาจะต้องเยอะไม่ใช่ว่าอ่า มีทั้งต้นมีช่อดอกเยอะสุด แค่สามดอกสองดอกสามดอกแต่เขามีทุกกิ่งแบบนั้นน่ะไม้มันก็จะดอกดกทุกต้นนะฮะแต่ถ้าดอกดกจริงๆมันจะต้องมี อ่าไม่ต่ำกว่าห้าดอกขึ้นไปต่อหนึ่งช่อดอกนะฮะ ห้าดอกขึ้นไปจนเจ็ดดอกสิบดอกแล้วแต่นะครับแล้วก็อ่าอย่างไม้ ไม้ที่ ติด ติดแต่ช่อดอกขึ้นมาบางบางต้นนะฮะ เวลาเขาติดช่อดอกก็เยอะถ้าดอกมันไม่ตูมอ่ะมันก็จะอ่าเขาเรียกว่ามันจะ ขั้วมันจะ ขั้วมันจะหลุดขั้วมันจะไม่ค่อยดีอ่าอันนี้ที่ผมผมพบเจอนะส่วนใหญ่จะเป็นกับ อ่าสายพันธุ์เพชรบ้านนานะที่มันมีแบบอ่าต้นไหนที่มีแบบช่อดอก ดอกขึ้นมาเยอะๆอย่างขึ้นมาเกินห้าหกดอกเนี่ยเขาจะไม่ค่อยบานครับพอเขาจะเริ่มพอเขาจะบานปุ๊บเรารดน้ำทุกวันแล้วมันก็จะอ่าเขาเรียกว่ามันจะขั้วมันจะหลุดออกไปแล้ววิธีการรดน้ำผมผมก็จะรดแบบฉีดทั้งต้นนะฉีดทั้งดอกอ่าอย่างต้นไหน ต้นไหนอย่างที่มีดอกผมก็ฉีดใส่ดอกเลยครับปกติอ่าถ้าคนที่เขาจะเลี้ยงไม้แบบจะโชว์ดอกอ่ะเขาก็จะไม่เขาจะเขาจะไม่ลดที่ที่ให้มันโดนโดนใบโดนดอกนะครับก็จะลดแค่ช่วงต้นแต่ผมคือลดทั้งต้นเลยครับอ่าอย่างน้อยถ้าเขาไม่หลุดเขาไม่อะไรดอกเขาไม่หลุดใช่ไหมฮะเราสามารถเขี่ยได้พอเรามาเขี่ยเนี่ยมันก็ อ่าเหมือนว่าขั้วเขาเหนียวอยู่แล้ว ขนาดเราน้ำฉีดรดทุกวันเขายังไม่หลุดเลยเรามาเขี่ยพอเขาติดติดฝักติดอะไรเนี่ยเขาสามารถถือลูกเขาได้อุ้มลูกเขาได้นะฮะแต่ถ้าเราไม่ได้อ่าไม่ได้รดน้ำอย่างอย่างที่ผมรดก็เวลาเขี่ยเวลาเวลาเขาติดลูกติดฝักเนี้ยมันก็มีโอกาสหลุดร่วงนะฮะ ก็ครับผมท้ายคลิปนี้ก็ อ่าไม่มีอะไรมากแล้วนะฮะก็หวังว่าคลิปนี้นะฮะ คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์นะฮะ กดติดตามนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ขอสักหนึ่งร้อยไลค์แล้วกันนะฮะคลิปนี้แล้วก็ ฝากเพจด้วยนะครับก็ ฝากเพจไว้ด้วยเดี๋ยวผมจะขึ้นเพจไว้ให้นะครับเพจสวนชวนชม Y&P นะครับแล้วก็มีจัดจำหน่ายต้นไม้นะฮะอ่ะตอนต้นคลิปผมบอกว่าผมจะขายแค่สามต้นผมขายสี่ต้นเลยก็ได้เพราะว่าอ่าสี่ต้นเงินเจ็ดร้อยห้าสิบบาทก็น่าจะได้กระถางอยู่ประมาณ อ่า ห้าสิบใบนะฮะห้าสิบหกสิบใบแล้วก็ได้ได้ปุ๋ยมาด้วยหนึ่งถุงนะฮะ ก็น่าจะพออยู่นะครับหรือว่าเพื่อนๆท่านสมาชิกจะอุดหนุน อ่าเมล็ดพันธุ์ไปด้วยก็ได้นะครับอ่าถ้ามีมันผมจัดจำหน่ายได้ผมก็จะได้เอานำเอามาแยกก้าแยกลูกไม้เพื่อที่จะนำเอามาแจกกับเพื่อนๆสมาชิกในช่อง YouTube นะครับแล้วผมคิดว่านะฮะ หนึ่งร้อยท่านอ่ะผมอาจจะไม่แจกเพื่อนใน Facebook เลยนะอาจจะมาแจก อ่าเพื่อนๆในช่อง YouTube ทั้งหมดเลยดีกว่าเพราะว่าอ่า ผมลองไลฟ์สดดูสองวันที่ผ่านมาลองลองไลฟ์นั่งไลฟ์ดูอะไรดู ไม่มีเพื่อนสมาชิกมาดูผมเลยนะฮะก็คือไม่เป็นไรครับเพราะว่าที่เขาไม่ดูเรา หนึ่งเลยผมเป็นแค่ อ่า คนเลี้ยงไม้ ธรรมดาครับไม่ใช่ว่าเป็นสวนไม่ใช่เป็นพ่อค้าคนกลางที่รับไม้ มาหลายๆบาทแล้วเขาสามารถเอาไม้มาจัดจำหน่ายได้อย่างนั้นเขาก็จะจัดจำหน่ายที่ ค่อนข้างมีกำไรกันนิดนึงอย่างผมอะ เพื่อนๆสมาชิกท่านใดอ่าอย่างสมมุติบอกว่าเอ้ยผมยังไม่มีตังค์ยังไม่พออันนี้คุยกันได้ครับผมอ่ะ ผมอาจจะส่งมาให้ก่อนก็ได้นะฮะ มีตังค์เมื่อไหร่แล้วก็โอนมาอันนั้นคุยกันหลังอ่าคุยกันทักคุย inbox ได้ผมไม่ซีเรียสเลยครับเรื่องอ่า เรื่องว่า ถ้าไม่มีตังค์ขอบอกผมตรงเลยเดี๋ยวผมอ่าไม่มีตังค์ผมเก็บไปให้หรือผมถ้าผมขายได้นะถ้าผมผมมียอดขายได้ปุ๊บผมส่งไม้ให้เพื่อนๆก่อนเลยเพราะว่า ไม้ที่ผมเพาะมาเนี่ยผมไม่ได้ซื้อเขา ผมจะขายเท่าไหร่ก็ได้นะฮะ อ่า ขายกี่บาทอ่ะมันก็เป็น อ่าเป็นผมก็ได้กำไรอยู่แล้วล่ะครับแปดสิบบาทถามถามว่าผมขายได้ผมก็ขายได้นะฮะแต่อย่างแปดสิบบาทอ่ะผมก็ต้องมีต้นทุนนะเอา เงินมาทำอ่าเปลี่ยนกระถางต้นไม้อ่าลูกไม้เพื่อที่จะมาแจกกันเพื่อนอีกนะฮะก็ ครับเดี๋ยวมันจะยืดเยื้อ ยาวกันเกินไปนะฮะก็เดี๋ยวผมขึ้นอ่าแฟนเพจผมไว้ตรงนี้แล้วกันอ่าแฟนเพจผมก็พิมพ์เข้าไปเป็นสวนชวนชม Y and P นะฮะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตรงนี้ครับหรือว่าจะโทรมาก็ได้นะครับเป็นเบอร์โทรนะฮะศูนย์ แปด สอง หนึ่ง หก หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ เจ็ดครับ ครับผม Y and P ชวนชมแนววินเทจครับ สวัสดีครับขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงไม้นะครับ ครับบ๊ายบายครับ